พาไปดูการทำงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ไป ศึกษากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งนอกจากที่นั่นจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทางธรรมชาติแล้วนะครับ จะมีการผลักดันการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมเพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่ด้วยครับ โดยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ หก พร้อมกับคณะ ลงพื้นที่ไปศึกษากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ตามข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่มอบหมายภารกิจผลักดันให้จังหวัดภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลก และดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพเพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศต่อไปด้วย จากการลงพื้นที่เนี่ยแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็คือเป็น low season แต่ยังก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะที่วัดฉลองหรือว่าวัดชัยธาราราม วัดคู่บ้านคู่เมืองของภูเก็ต ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์จังหวัดพร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตนะครับ นอกจากจะมีทะเลที่สวยงามแล้วนะครับ ก็ยังมีพระพุทธศาสนาและมีวัฒนธรรมที่ดี สามารถมาท่องเที่ยวเพื่อไหว้พระทำบุญ และนอกจากนี้ยังมีอาหารอร่อย มีอัตลักษณ์ทางการท่องเที่ยวที่ครบถ้วนทุกรูปแบบครับ
ขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ low season ก็มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าในภูเก็ตเนี่ยนอกจากเรามีทะเลสวยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีพุทธศาสนา เรามีวัดที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยไม่ใช่เรามาเที่ยวเฉพาะทะเลภูเขานะครับ หรือ มีอาหารดีเราก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
นอกจากที่วัดฉลองแล้วนะครับ ทางคณะเนี่ยยังได้ไปลงพื้นที่ที่ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมไปถึงรับทราบปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนเกี่ยวกับบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเตรียมที่จะเสนอแผนงานเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวต่อไปด้วยครับ